พี่เอาซายก่อนมาพี่เอ้ยเอาเอาซ้ายเอาไหนก่อนซ้ายกถอซ้าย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 ซเอาเสื้อขาวนะเสื้อขาวไม่สนุกเออยันยหน่อยยัหน่อยยัหน่อยยันหน่อยยัหน่ยยนหยสวยได่พี่มาเล่นกูแมกเลยนั่นแหละยัดเลยไม่ได้เลยยัดเลยพี่ผมต้นหลังที่หลังเขาเป็น ตายมันตีเองตายมันหลอนตีเองเองวนายไอ้เี่ยไอ้แอมันมันล้มแต่มันเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวยิงเอา่น่เฮ้ยมึงจะกดกระเป๋าเพื่ออะไรวะถ่านจริงมึงโดนปืนจรเนี่ย